กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วพวกผมเช่นเคยเลยละโอเยนะ และวันนี้นะผมจะมา โอเค ผม จะมาเล่น โอเคผมจะมาเล่นอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะแป๊บนึงครับ เล่นไลเรนเจอร์อยู่ไหนวะโอเคอยู่ตรงนี้โอเคกดไปครับไป โอเค ว้ามาแล้วนะฮะ
ผมมาก่อนนะครับผมน้อง จะปล่อยในตัวนี้นะ
โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะก็ โอเคนะฮะเมื่อกี้ผมก็ค่อยอัดคลิปไปเมื่อกี้นะโอเคมา เอ้ย เน็ตก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะฮะ เน็ตไม่ค่อยแรงนะครับก็เสียใจด้วย โอ้เน็ตไม่ค่อยแรงนะโอเค มันไม่แรงเท่าไหร่เลย อันนี้ผมก็ยังเล่นกากๆมานะฮะแล้วก็ อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้นะ โอ้ชิตนะโอ้ได้ริวรูบี้ครับ30ที่ได้อยู่ครับตอนนี้ โอเคภารกิจไม่มีอะไรนะสมบัตินะฮะ แล้วผมก็เล่นไปสักนิดนึงแล้วนะก็ยังกากเหมือนเดิมนะ โอเคผมก็ยังกากอยู่เช่นเคยนะ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันคลิปที่แล้วนะก็กากมากโอเค คลิปที่แล้วผมกากผมก็พัฒนาตัวเองขึ้นมานะทำให้มันเทพขึ้น เทพตรงไหนวะ ไม่รู้อะนะ ก็ช่างแม่งนะ วันนี้ เรา มาเล่นกันเลยนะครับโอเคมาเล่นกัน เย้ เย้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 นะโอเค แม่ง แอปถ่ายก็เล็กโปรนะ เล็กหรือเปล่าวะไม่รู้อะเล็กโปรนะ ตอนนี้ก็มีน้องผมนะกำลังเล่นไลน์เรนเจอร์ข้างๆเลยครับ แม่งยิงกันมันมากครับตอนนี้ ส่วนกูนี่ครับคนนี้ครับ ไอคนนี้ก็ด้วยนะฮะ คนนี้ด้วยนะ
ไอ้นี่มันซับกัน
สองคนนี้ก็ซ้ำกันนะอันนี้เป็นไอดีไลน์เก่าของน้องผมนะ อันนี้ก็อีน้องอีกคนนึงนะชื่อไอภูมิโอเคบอกมาทำไมวะ ช่างแม่งผมใช้ฟรีดอมนะ เฮ้ยไม่ต้องมั้งโอเคมาเล่นกันเลยดีกว่ามา เคลียร์ streak กันให้ได้แล้วสักวันหนึ่งอะ มึงมา แผนของผมก็คือปล่อยตัวกากออกไปก่อนนะ แล้วก็อัปเกรดได้ท่าเรื่อยๆนะ ในการโจมตีไปเรื่อยๆนะแต่ละครั้ง เก็บได้ถ้าได้ปล่อยตัวนี้ให้ได้นะ ครบงานช่างเนี่ยมันตีแรงครับ
ไม่ใช่ว่าสิ
โอเค ถ้าคุณได้ยินเสียงก็คือน้องผมเล่นอยู่ข้างๆนะ แล้วมันพูดมาด้วยฮะโอเค ครอบมาเร็วเชี่ย พวกแล้วมันเล่นอยู่เนี่ยโอ้โหแม่งมาแล้วแปะ แปะไอ้เชี่ยทำไมมันไม่ตายวะ
ตีสิมือ
40,000เหรอ ปิว ปิว โอ้ยวิ่งเร็วเลยใช้ skill ครับตอนนี้ผมปล่อยมั่วเลยนะ ไม่สนใจอะไรต่อแล้วครับ ย่
ตัว
อย่อย่อ ปล่อยเร็วไปนี่ก็ตายอย่างเดียวครับ
ไปที่
ใช่ภูมิส่งมาครับโอเคช่างแม่งครับ โยโหครับ เพื่อนส่งมา ผมนี่ยังกากาครับแต่น้องผมไม่เทพหมดแล้วครับ แม่นี่คือ ID ไลน์ใหม่นะ แต่ถ้าบอกว่า ID ไลน์เก่ากว่านี้มันกากกว่านี้ครับ กากสัตว์เลยนะแล้วก็ ID เก่าจริงๆนะโอเคเลเวล99แล้วนะอย่ามาผมโม้ผมไม่ได้โม้ พวกเก้าแต่กากจริงอะมีตัว5ดาว2ดาวประมาณนี้นะก็กากมากแล้วตอนนั้นแบบอะไรเจ๊ยังไม่อัปเดตทีนะผมก็กากอยู่นะ เชื่อแต่ตอนนี้เราต้องสู้นะสู้เพื่อสันติภาพนะ ถุยใช่เรื่องไหมครับเย่ โอเควันนี้จะมาเคลียร์ stage สักเท่าไหร่ดี โอ้เฮียเวลาก็ หมดไปเรื่อยๆนะชีเนมู โอเค มาต่อกันเลย เดี๋ยว ใช้เพื่อนไปเลยเดี๋ยวเพื่อนจะส่งมา ฮ่าฮ่าสนุกเรานะ สนุกเราอยู่สกอตกับเลไปก่อนเลยแรกๆทำการอัปเกรดได้ท่าทะเลออกไป ก็ออกไป ประมาณนี้นะผมก็เล่นประมาณนี้ฮะ ไม่กากมากก็ไม่เทพมากด้วยรู้ว่ากากวะไม่รู้อ่ะ กูกากนะโอเคประมาณนี้ กูกากเลยอ่ะ เข้าใจผมด้วยผมก็กากนะ กออ่านว่าอะไรฮะกาก กอกาก เชี่ยมันมากันเยอะว่ะกูไม่มีเพื่อนดิกูชิบหายหมดนะบอกแล้ว ผมชิบหายแล้วผมไม่มีเพื่อนเนี่ยชิบหายอะ
รักรัก
ไป รับ
ไม่เอาเลย
มาเลย ไอ้หายีราฟเอ้ย แอคหานะเอ้ยเจคอบออกมาเร็ว เรเครนแล้วก็ก๊อปเจคอบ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 โอเค ตีแรงไอ้เหี้ยนี่
แล้วก็ไปตรงนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งมากูก็ตายแม่งมาก็ตายมาก็ตายไอ้เศษนะ โอ้ยเศษยกโทษให้กูหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้ลีเช
หามือเลย สองลูกแม่กูหามือ
ต กูอยากจะร้องเพลงโอลีชิตนะ โอ้ my god นะ
ไปช่วยเซอรี่ได้เลย
เนี่ยน้องผมก็ช่วยเซอรี่ได้แล้วนะ
แล้ว 77
กูยังช่วยไม่ได้นะไอดีที่แบบ9เลเวล99ก็กูยังช่วยไม่ได้เลย
ขนาดเลย77
77ไม่ช่วยได้แล้วเพราะมันมีตั้ง7ดาวผมไม่มีเหี้ยเลยพอมัดเกรดมาแล้ว เฮ้ยเด็กเปรตช่วยกูหน่อยดิไอ้คอปยิงมันจ้ะ โอ้ย เอาไปไอ้กดมั่วๆตอนนี้จังหวะนี้ไอ้ จังหวะนี้นะฮะจังหวะนี้ไอ้ พ่อมึงตายได้เลยแก เฮ้ยเหลือกี่นาทีแล้ววะเนี่ย เฮ้ยกูสู้ไปนานแล้วนะเนี่ย นานมากแล้วเนี่ย ไม่มีเพื่อนเราบอกว่ากูอ่อนหัดนะบอกคำเดียว โอ้หกหักเลยทีเดียวนะฮะพูด
กระดูกหัก
ออกเสียงชัดๆนะ หก
กระดูกหัก
หกหักนะ
กระดูกหักกระดูก
ดูหัก พ่อมึงอะกระดูกหัก ปล่อยไปเอ้ย เจคอบมาเรื่อยๆฮะเจคอบมาเรื่อยๆ
แล้วทำไมเราถึงช่วยเซอรี่ได้เพราะเพื่อน
มาเรื่อยๆสกอต
เพื่อนเทพ
คุณสกอตนะสกอตคอลตัน ปล่อยสกอตคอลตันมาเรื่อยๆนะ
ก็โคตุ
คอลตุ๊ แต่ฟัก ชีวิตกูถูกแบนแน่เลย ช่างมันนะ สร้าง channel ใหม่ได้อะ ก็ปล่อยรัวๆอยู่เหอะ เอาเข้าไป่
นี ถึงด่านห้าแล้วเว้ย
ฮังกี้อัพแล้วนะอ๋อฮังกี้อัพทียังไม่น่าเลย ลืมดูแถบ การชีวิตของฐานของปีศาจ เชี่ย
ถ้าทีมนี้ไม่ทำใช้ทีมดี ทีมดีไม่โคตร
เย่ ได้ไรได้อีหมูนเปรต